เราทุกคนล้วนมีงานต้องทำ มีชีวิตที่ต้องใช้ มีกิจกรรมที่ชอบเข้าร่วม โดยไม่ต้องใส่ใจกับร่างกายมากนัก ชีวิตดูจะมีความสุขกาย สบายใจ อยากทำอะไร ร่างกายก็พร้อมเสมอ จนเมื่อเราอายุมากขึ้น ต้องทำงานยาวนานขึ้น ใช้ร่างกายหนักขึ้น มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีเรื่องให้เครียดมากขึ้น วันหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกปวดเมื่อยร่างกายบ้าง เป็นบางครั้ง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร พักการใช้งานหรือกินยาก็อาจจะหายปวดได้ แล้วกลับไปใช้ชีวิตต่อ โดยไม่ต้องใส่ใจอะไรนัก การปวดเมื่อยร่างกายเพียงชั่วคราว เป็นเรื่องปกติที่เป็นกันได้ทุกคน และไม่ได้เป็นอันตรายต่อชีวิตขนาดนั้น ปล่อยไปสักพักก็อาจจะหายเองได้ แต่ถ้าอาการปวดนั้นเกิดจากการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ อาการปวดที่เคยเป็นครั้งคราว กลับกลายเป็นปวดต่อเนื่อง ยาวนาน และอาจจะปวดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พักการใช้งานหรือกินยาก็ยังไม่หายสักที กลายเป็นการปวดเรื้อรังที่เกิดขึ้นแทบทุกวัน หนักบ้าง เบาบ้าง โดยไม่รู้ถึงสาเหตุว่าอาการปวดนั้นเกิดจากอะไร แล้วจะแก้ให้หายได้อย่างไร เมื่อมีอาการปวดกล้ามเนื้อมากขึ้น เป็นระยะเวลานานขึ้น การกินยาแก้ปวดก็ช่วยบรรเทาปวดได้แค่ชั่วคราว ทำให้ต้องเริ่มมองหาวิธีรักษาแบบอื่น ที่ดีกว่าการกินยาเพียงอย่างเดียว ยอมเสียเวลาไปนวด ไปหาหมอ ไปคลินิกต่างๆ ที่มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ต้องเดินทางไกลยิ่งขึ้น แม้จะอาการจะดีขึ้นบ้าง ในบางครั้ง แต่ผ่านไปไม่นานก็กลับมาเป็นอีก ไม่หายขาดสักที จนเข้าสู่อาการปวดเรื้อรัง ที่ต้องเปลี่ยนวิธีรักษา และหาวิธีรักษาใหม่ๆ อยู่ตลอด เมื่อผ่านไปอีกหลายปี อาการปวดก็ยิ่งหนักขึ้น สมรรถภาพร่างกายลดลง ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวร่างกาย การเดิน การทรงตัว การขึ้นลงบันได กระทบการทำงานและการใช้ชีวิตที่ลำบากยิ่งขึ้น ทุนทรัพย์ที่จะใช้รักษาก็เริ่มลดน้อยลง จนไม่อาจจ่ายต่อไปได้ แต่ยังคงต้องทนทรมานกับอาการปวดที่หนักหนายิ่งขึ้นทุกวัน จนวันหนึ่ง ความปวดที่มากมายไม่จางหายไปไหน ทำให้มีอาการปวดหัว เวียนหัว เพิ่มขึ้น จนไม่มีจิตใจจะทำอะไร รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต จิตใจห่อเหี่ยว ท้อแท้กับการรักษาที่ไม่มีวันหาย เกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้า สิ้นหวังกับชีวิตที่เหมือนจะไปต่อไม่ได้ ความวิตกกังวลนี้จะย้อนกลับมาทำให้อาการปวดเลวร้ายยิ่งขึ้น กลายเป็นต้องกินยาคลายเครียด ยาคลายกังวล ยานอนหลับเพิ่มเข้ามาอีก ชีวิตก้าวเข้าสู่วงจรอุบาทที่ยากจะหลุดพ้น จนวันหนึ่ง คุณอาจจะเริ่มตระหนักว่าชีวิตกำลังตกอยู่ในวิกฤต ด้านสุขภาพร่างกายที่มองไม่เห็นทางออก ทำให้คุณภาพชีวิตย่ำแย่ลงทุกวัน โดยที่เราตั้งตัวไม่ทัน และจะทำอะไรให้สถานการณ์ดีขึ้น แทบไม่ได้เลย
ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผม ที่ต้องต่อสู้กับอาการปวดเรื้อรังมาตลอด 30 กว่าปีที่ผ่านมา <laughs> ตอนแรกๆเมื่ออายุยังน้อยก็ยังพอรับมือไหวอยู่ แต่ช่วงหลังๆเมื่ออายุมากขึ้น อาการหนักมากขึ้น ลุกลามไปทั่วทั้งตัวตั้งแต่ ปวดหัว ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดหลัง ปวดสะโพก ปวดขา จนถึงปวดฝ่าเท้าหรือรองช้ำ ในบางช่วงที่ปวดเยอะๆ แทบจะทำงานหรือทำภารกิจในชีวิตประจำวันไม่ได้ บางวันก็แทบจะลุกเดินไม่ได้เลย กลายเป็นวิกฤตของชีวิตที่แทบไม่มีทางออก ยากที่จะผลิกฟื้นร่างกายและจิตใจ ให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิม แต่ในที่สุดผมก็เอาตัวรอดมาได้ จากความพยายามในการศึกษา ค้นคว้าจนได้พบวิธี จัดการกับอาการปวดเรื้อรังที่เห็นผลได้ชัดเจน แม้จะยังไม่หาย 100% แต่ทุกวันนี้สามารถควบคุมอาการปวดในทุกๆจุดทั่วร่างกายให้เบาลงไปมาก จนปัจจุบันนี้ผมไม่ต้องกินยา และไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาไปกับการรักษาวิธีอื่นๆอีกเลย
คุณไม่ได้โชคร้าย ไม่ได้มีเคราะห์กรรมอะไร มีคนจำนวนมากที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้เช่นกัน แต่อาจจะเป็นมาก เป็นน้อย แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพฤติกรรม การใช้ชีวิตของแต่ละคน สิ่งสำคัญต่อจากนี้คือการแก้ปัญหาเมื่อมีอาการปวด เนื่องจากวิธีการแก้ปัญหานั้นมีมากมาย แล้วเราจะเลือกใช้วิธีไหน ขึ้นอยู่กับความใส่ใจของแต่ละคนในการให้ความสำคัญกับการรักษา โดยปกติเมื่ออาการปวดน้อยๆ เราก็จะใส่ใจน้อย แล้วเลือกวิธีการที่ง่าย สะดวก และรวดเร็วที่สุด จนเมื่ออาการหนักขึ้น กระทบการใช้ชีวิตมากขึ้น เราจึงจำเป็นต้องยอมเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายในการรักษามากยิ่งขึ้น ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ร่างกายเราต้องดูแลรักษาให้ดี ปัญหานี้มองให้ดี ต้องมีทางออก ขอให้คุณมีความหวังและความตั้งใจ เราจะเติมความรู้และแนวทางให้คุณเอาตัวรอดจากวิกฤตนี้ไปได้ แล้วพบกันในคลิปต่อไป